สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะน้องๆตัวเล็กๆกันนะคะว่า น้องหน้าตาเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วเราก็มาดูนิสัยกันนะคะว่าน้องเฟรนช์บูลด็อกมีนิสัยเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มต้นที่ตัวที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือคุณแม่จะแนะนำนะคะ เอาตัวที่ตื่นก่อนนะคะ เพราะว่าคุณแม่ไม่อยากกวนน้องนะคะอ่ะตัวนี้เลยจ้ะ นี่นะคะ น้องเป็นสีลายเสือนะคะ ลักษณะหน้าตาน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ น้องจะมี mark ตรงกลางค่ะ ตรงหน้าผากนะคะ แล้วก็มีตรงหน้าอกค่ะเหมือนพ่อเขานะคะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หน้าบีบี้นะคะกะโหลกใหญ่นะคะ สั้นๆนะคะ body ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ กระชับนะคะ ก็คือไม่ยาวหน้าไม่ยาวนะคะเฟรนช์บูลด็อกนะคะ เวลาแรกคลอดเลยเกิดมาหางเขาจะกุดๆแบบนี้เลยนะคะ เราไม่ได้ไปตัดน้องแต่ใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ก็คือกุดเป็นธรรมชาติของเขานะคะ ก็คือในเฟรนช์บูลด็อกจะเป็นประมาณนี้นะคะ ในคอกนี้นะคะ น้องมี 9 ตัวค่ะ ตัวนี้เป็นสีลายเสือนะคะ การดูเพศค่ะเนี่ยค่ะ ดูตรงนี้เลยนะคะ น้องจะมีตรงนี้นะคะ เป็นเพศผู้นะคะ ถ้าเพศเมียจะอยู่ตรงล่างนะคะ นี่เป็นเพศผู้ค่ะ เนี่ยค่ะ น้องยังมีอาการในการที่สำลักน้ำนมอยู่นะคะ มีน้ำมูกค่ะ เพราะว่าเวลาแม่เขานมคัดเนี่ยค่ะ นมเขาคัด แล้วเวลาเขาดูดกินเขาดูดเร็วดูดแรงนะคะ ก็จะออกจมูกเลยก็มีนะคะ ต้องคอยนะคะ คอยดูดใช้ตัวแดงดูดออกให้น้องเรื่อยๆนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องดูดออกนะคะตาตาไม่เอาไม่ใช่ของเล่นไม่เอาไม่เอาต้องคอยดูดออกให้น้องนะคะ ต้องคอยดูค่ะ อันนี้เป็นสีลายเสือนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะ ทางฟาร์มเราตอนนี้นะคะ เปิดจองน้องแล้วนะคะ อยากทราบราคานะคะทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สีลายเสือค่ะ ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ นี่น้องตื่นแล้วนะคะ ตัวนี้เลยตัวนี้เป็นตัวสีครีมนะคะ น้องเป็นสีครีมค่ะ ตัวนี้นะคะ หน้าน้องก็จะออกสีดำนิดนึงค่ะ เขาจะดำเต็มเลยนะคะ เพราะตอนนี้น้องอายุแค่3 อาทิตย์เลยนะคะเนี่ยค่ะตาน้องก็จะออกสีฟ้าๆนะคะ แบบนี้ค่ะ ลักษณะน้องค่ะ ตัวสั้นๆนะคะ กลมกระทัดรัดนะคะ ศีรษะโตนะคะ แบบนี้ค่ะ หน้าบี้นะคะ เป็นบูลด็อกนะคะ ลักษณะของน้องจะเป็นประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ น้องสีครีมนะคะ ก็เป็นสีที่นิยมอยู่นะคะ อันนี้น้องเป็นน้องสีครีมเลยนะคะ เขาจะได้เชื้อมาจากคุณตาเขาค่ะ เอาโทษทีค่ะคุณปู่ค่ะ เพราะว่าพ่อของพ่อเขาเป็นสีครีมนะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นลูกของพ่ออ้วนนะคะ นี่แม่ตอตาค่ะ นี่น้องสีครีมนะคะ เพศค่ะ เพศผู้นะคะ แบบนี้เลยน้องเพศผู้นะคะค่ะ ตัวต่อไปนะคะเนี่ยค่ะ เป็นสียืนพื้นเลยนะคะ สีลูกวัวค่ะ หรือที่เขาเรียกว่าสีขาวดำนะคะ เป็นสีที่นิยมในระดับหนึ่งเลยนะคะ เป็นสีที่ฆ่าไม่ตายเลยนะคะ คือคนจะชอบสีลูกวัวกันเยอะมากๆค่ะ ก็คือออกมากี่ข้อกี่ข้อไม่เคยเหลือเลยนะคะ สีลูกวัวค่ะ น้องเป็นแบบนี้นะคะ ดูลักษณะหน้าตาค่ะเนี่ยค่ะ อย่างที่แจ้งเลยค่ะ บีสั้นนะคะ ตันๆแบบนี้ค่ะ สีแบบนี้เลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ ด้านนี้เลยค่ะน้องที่น้องแข็งแรงมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ อย่างนี้เลยนะคะน้องเป็นเพศเมียค่ะเนี่ยค่ะดูอย่างนี้แบบนี้เลยนะคะน้องเป็นเพศเมียนะคะเนี่ยค่ะ3 อาทิตย์ค่ะเปิดจองอยู่นะคะสนใจทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะหรือดูที่หน้าโปรไฟล์ของYouTube เราได้เลยนะคะเป็น Facebook หรือเป็น LINE นะคะแบบนี้ค่ะน้องลูกวัวนะคะเป็นสีที่นิยมในระดับหนึ่งเลยนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ตัวเมียนะคะตัวต่อไปค่ะตัวนี้ค่ะเป็นลูกวัวนะคะเป็นลูกวัวแต่เป็นน่าจะเป็นลูกวัวเพศผู้นะคะตัวนี้อ่ะขอบคุณนิดนึงลูกตัวนี้ค่ะน้องเป็นเพศผู้นะคะตัวนี้น้องโดนจองไปแล้วนะคะคุณแม่จองแล้วค่ะก็รอให้น้องครบ2 เดือนถึงจะออกบ้านใหม่ได้นะคะเพศผู้ค่ะตัวนี้จะเป็นตัวน้องเล็กมากๆเลยนะคะในคอกน้องจะตัวเล็กๆนะคะเพราะแม่เขาจะหนักแค่นี้ค่ะ 7-8 กิโลค่ะไม่มากไปกว่านี้ค่ะถ้าเราไม่ได้เลี้ยงให้น้องจนอ้วนจนเกินไปนะคะจะสังเกตมาร์กน้องนะคะจะเหมือนมีอายไลเนอร์เนี่ยค่ะแบบนี้เลยนะคะสีลูกวัวค่ะเพศผู้นะคะหนูจองไปแล้วค่ะ โอเคค่ะตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปตัวนี้ก็เป็นสีครีมค่ะแต่คราวนี้น้องจะเป็นสีครีมที่หน้าน้องจะสว่างนะคะเมื่อกี้หน้าน้องนะคะให้ดูเปรียบเทียบกันนะคะเนี่ยน้องจะเป็นหน้าแบบเนี้ยหน้าดำๆนะคะหน้าไม่ดำค่ะหน้าออกสีน้ำตาลนะคะตัวนี้เป็นหน้าสว่างค่ะตัวนี้น้องโดนจองไปแล้วนะคะหน้าสว่างนะคะก็คือจองไปแล้วค่ะครบ2 เดือนน้องก็ออกบ้านใหม่นะคะนี่ค่ะปากเป็นสีชมพูเลยนะคะตาสีฟ้าค่ะ เป็นเพศผู้นะคะสีครีมละมุนนะคะทั้งตัวเลยนะคะปาต้าปาต้าพูดนี่ลูกแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ นี่เลยนะคะ ให้ดูลักษณะกันนะ แบบนี้ค่ะเราหนูโตก่อนนะคะโอเคน้องยังกินนมค่ะที่บ้านเรานะคะให้น้องกินนมจนถึงอายุ1 เดือนนะคะก็คือยืนพื้นเลยค่ะพยายามให้ได้1 เดือนจริงๆค่ะและหลังจากนั้นเราจะเสริมอาหารให้น้องก็คือเป็นอกไก่บดนะคะแล้วก็เป็นอาหารสูตรลูกค่ะหรือเป็นอาหารเม็ดที่แช่น้ำค่ะเราใช้ของโรยัลคานินนะคะหรือจะเป็นโรยัลคานินของที่เป็นของเหลวก็ได้แต่โรยัลคานินนะคะก็คือเราใช้สูตร starter อยู่นะคะก็คือแช่น้ำให้น้องน้ำต้มสุกอุ่นค่ะแล้วก็บีให้เละๆและให้น้องเริ่มเลียกินได้ค่ะผสมกับนมแพะนะคะกินได้ค่ะอันนี้ตัวต่อไปนะคะเนี่ยจะเห็นนะคะว่าเวลาน้องหิวนมมากๆเนี่ยน้องจะกินจะดูดนมจะดูดจูกันจะดูดกันทุกที่เลยนะคะน้องยังสะดวกกับการใช้ระบบสัมผัสอยู่นะคะเพราะว่าเขาลืมตาแล้วก็จริงค่ะแต่ว่าเขาก็ยังแบบคลานดึกๆไปเรื่อยๆตรงไหนมีตุ่มมีปุ่มสัมผัสตรงไหนเขาก็จะดูดเขาคิดว่าเป็นเต้านมแม่เขานะคะเนี่ยค่ะโดยรวมก็จะประมาณนี้นะคะสีนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งค่ะเป็นสีลายเสือนะคะน้องตัวนี้ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะอย่างนี้เลยนะคะแข็งแรงนะคะก็คือบ้านเรานะคะรับประกันในเรื่องของสุขภาพเลยนะคะน้องจะต้องลงวัคซีน1 เข็มนะคะเราถึงให้ออกบ้านใหม่ได้นะคะนั่นคือน้องก็อายุจะครบเกือบ2 เดือนค่ะถึงจะไปบ้านใหม่ได้ค่ะเนี่ยค่ะดูค่ะตัวนี้หน้าบี้มากค่ะอ้วนตุ๊บเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ลักษณะนิสัยของเฟรนช์บูลด็อกนะคะ ก็คือน้องจะมีนิสัยที่ขี้อ้อนมากๆเลยนะคะ ติดคนค่ะ แล้วก็เป็นน้องหมาที่ไม่ชอบความร้อนนะคะ ไม่ชอบการออกกำลังกายระยะเวลานานๆ ไม่ดีค่ะ เสี่ยงต่อการเป็น heat stroke นะคะ ต้องให้น้องพักด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญน้องไม่ค่อยเห่านะคะ ก็คือสามารถเลี้ยงในคอนโดอพาร์ตเมนต์ได้เลยนะคะ น้องเฟรนช์บูลด็อกก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ติดคนแต่ไม่ใช่ว่าอยู่คนเดียวไม่ได้นะคะ อยู่ได้ค่ะ ก็คือจัดพื้นที่ให้น้องน้องสามารถอยู่คนเดียวได้นะคะเฟรนช์บูลด็อกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในสิ่งที่ระวังในการเลี้ยงน้องก็คือเรื่องของอากาศ น้องจะไม่ชอบอากาศร้อนนะคะ ก็คือเสี่ยงในการเป็น heat stroke น้องจะมีจมูกที่สั้นหน้าบี้นะคะ เราต้องระวังให้น้องนิดนึงนะคะ ตรงนี้ค่ะอยากจะฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่จะดูแลน้องนะคะ ในเรื่องของอากาศแค่นั้นค่ะ น้องเฟรนช์บูลด็อกเหมาะที่จะเลี้ยงในบ้านค่ะ ไม่เหมาะเลี้ยงนอกบ้านนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะนิสัยทั่วไปน้องก็จะประมาณนี้ค่ะ โตขึ้นมาก็จะบ้าพลังค่ะ เล่นแรงนะคะซนดื้อมึนค่ะ แทะทุกอย่างค่ะ แล้วเราก็ต้องค่อยๆสอนน้องนะคะ แต่เป็นเขาจะมีความน่ารักอยู่ก็คือเขาจะมีแบบความฉลาดในตัวมากๆค่ะ สอนง่าย ๆ มากๆนะคะ สอนให้ทำอะไรก็จะง่ายค่ะ เพราะว่าน้องจะเป็นน้องหมาที่ฉลาดมากๆเลยนะคะEP นี้ก็จะประมาณนี้นะคะคุณแม่เขากระตุ้นฉี่กระตุ้นอึนะคะเนี่ยจะประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะคุณแม่ยังเลี้ยงลูกดีมากๆเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ทางบ้านเราจะอาบน้ำให้น้องนะคะ ประมาณ2 สัปดาห์ครั้งค่ะ แล้วแต่ว่าเปื้อนเลอะแค่ไหนนะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้เราเปิดจองนะคะ อย่าลืมทักมาหาน้องๆได้เลยนะคะ สนใจตัวไหนทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเบอร์เราให้ไว้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราใส่ไว้ให้นะคะ ยังไงนะคืออย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะคะ บ้านเฟรนช์บูลด็อกพัทยาค่ะ EP นี้ก็จะมีแค่นี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย